สวัสดีครับวันนี้ผม C4 เมืองไทยนะครับวันนี้ผมมีเพชรอยู่ในตัว 16 เพชรนะครับวันนี้ผมจะสุ่มเพชรเว็บนี้เลย 24 Store นะครับก่อนอื่นผมจะเข้าสู่ระบบโดยการล็อกอินผ่านบัญชี Facebook ก่อนเลยนะครับพอเราล็อกอินเสร็จแล้วนะครับแล้วก็กดไปแจ้งโอน True Money Wallet เลยนะครับเพื่อทำการโอนเงินเข้าบัญชีของเรานะครับ
Okay.
เบอร์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอใช้สำหรับการโอนนะครับแล้วก็เอาเลขอ้างอิงที่ได้จากใบเสร็จมากรอกลงในเลขอ้างอิงเลยนะครับแล้วก็กดยืนยันการทำรายการได้เลยนะครับ เงินก็จะเข้าภายในบัญชีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้เลยก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับเครดิต50 บาทผมเติมไป50 บาทเองเนาะวันนี้ผมจะมาสุ่มของรางวัลภายในเว็บกันเนาะมี lucky spin แล้วก็โยกสล็อตโยกสล็อต2อันวันนี้ผมจะมาสุ่มโยกสล็อตอันที่3นะครับกดเข้าไปเลย โอเคนะครับตอนนี้ผมมีเครดิตอยู่50เครดิตนะครับผมจะสุ่มไปทั้งหมด5ครั้งเลยเดี๋ยวมาเริ่มครั้งที่1กันเลยครับ ไปครับ มาไหม ผมอยากได้เพชรอ่ะเอ้า แบบนี้ได้ไหมเนี่ย เฮ้ยได้เฉยเลยกาลีน่า 1,500 เชล อ๋อช่องเดียวก็ได้ของเฮ้ยแบบนี้ก็มีโอกาสสูงเลยดิ ครั้งละ10เครดิตเองนะครับ ครั้งที่2โอ้ครั้งที่2ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วครั้งที่2เสียใจด้วยครั้งที่3จะได้ไหมครั้งที่3ยังไง เฮ้ย 1,500 เชลอีก มาครั้งที่4ครั้งที่4ผมสุ่มไป5ครั้งเลยละกันวันนี้ผมเติมมา50เครดิตโอ้ไม่ได้ละ ไหนลองครั้งที่5ดิอีกรอบนึงครั้งสุดท้ายครับ ครั้งสุดท้าย โอ้ไม่ได้ละ ผมพอแค่นี้เลยดีกว่าเพราะว่าเครดิตผมหมดละ กดต่อไม่ได้จะกดต่อเฉยเลย นี่เลยครับเลข น่าจะเป็นบัตรกาลีน่านะครับ ทำการเติมเลยละกัน ตรงนี้นะครับเอาไปกรอกในหน้าเว็บเติมเกมของ Free Fire นะครับ นี่เข้าไปแล้วเฮ้ยเข้าจริงนะเข้าจริงนะเว็บนี้เดี๋ยวเติมอีกรอบนึงครับ ปึ๊บ โหได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โหเพชรในตัวผมมี 7,412 เพชรเป็นไงโคตรคุ้มผมเติมไปแค่50เองโอเคครับสำหรับใครที่อยากสุ่มเพชรเว็บ24 Store ก็กดลิงก์ด้านใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับสำหรับเว็บ24 Store นะครับถูกกฎหมายอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าจดทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนครับอย่าลืมมาใช้บริการกันด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้ผมซีโฟเมืองไทยครั้งนะครับวันนี้ผมก็มาในชุดผู้หญิงสายฟรีทั้งตัวตามคำขอของเพื่อนที่ขอกันเข้ามานะครับผมก็ใส่แบบสายฟรีทั้งตัวเลยผมได้รับชุดมาจากกิจกรรมนี่เลยครับหน้าแลกเปลี่ยนที่เก็บโทเค็นจากใน map แล้วก็มาแลกเปลี่ยนเป็นชุดนะครับผมก็ได้มาครบเซตเลยเนาะผมไปเก็บมาแล้วนี่เป็นไงโคตรเท่แต่ของผู้ชายจะเป็นแบบน่าจะสุ่มในตู้เอานะครับนี่ไงสุ่มในตู้เอาที่ผมเคยทำรีวิวไปแล้วแล้วก็ท่าทางที่ผมจะเอาไปก็อยู่ประมาณนี้เลยนี่มีท่าชูถ้วยด้วยนะครับที่ทาง GM Free Fire ก็ได้แจกไปทุกคนน่าจะมีเลยโคตรเท่เป็นไงเข้ากับชุดนะเพราะว่า นี่ตอนชักปืน โคตรเข้าชื่อผมก็เปลี่ยนไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องซีโฟเมืองไทยกันด้วยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวไปรับชมคลิปพร้อมๆกันเลยครับ Let's go มาแล้วครับห้องแรก นี่ผมเอาท่าชูถ้วยมาด้วยจังหวะนี้ไม่น่ามีใครที่จะไม่มีท่านี้แล้วนะครับท่าชูถ้วยของเรา เพราะว่าเพิ่งแจกกันไปสดๆร้อนๆเลยแล้วก็ชุดที่ผมได้มาก็ได้จากการเก็บโทเค็นจากใน map แล้วก็นำมาแลกในถ้วยรางวัลทางขวามือหน้าล็อบบี้นะครับ คือแลกได้ฟรีเลย แล้วก็ของต่างๆด้วยที่มีให้แลกนะแบบฟรีๆใช้กันฟรีๆไปเลยเฮ้ย เขาเต้นยั่วผู้หญิงไปเนี่ยคนเนี้ยเฮ้ยนี่พี่ผู้หญิงก็มี แต่ผมมีท่านี้ แม่เป็นไง เฮ้ย อาจจะเจอรักแท้ก็ได้นะ สองคนนี้ เอ้า ดูชื่อพี่เขาดิ <laughs> แฟนใครแฟนใครดูด้วย แฟนใครดูด้วยให้หัวใจเฉยเลย ยังไม่ดูกันเลยให้หัวใจกันเลย นี่ไม่อินแล้ว โอ้โหชื่อยังแจ่ม มีหัวเราะนี่เดี๋ยวเจอท่าชูถ้วยผมไปหนึ่งไทย ไปครับทุกคน นี่เรืองแสง เฮ้ยกด เท่นะเอาจริงๆก็เท่นะผมชอบเหมือนกันนะเนี่ย ท่านี้ท่าฟรี เฮ้ย ท่าฟรีว่ะทุกคนนี่ แบบนี้อะไรฟรีไหมเนี่ยฟรี <laughs> เฮ้ยฟาดคอว่ะ โคตรตึง ท่าฟรีท่าฟรีกดไปก่อนครับท่าฟรี ชูถ้วยอยากแชมป์บ้าง <laughs> อยาก เฮ้ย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  ไอคนนี้มันจะสู้กับเราอ่ะเขาไม่รัก นี่แบบนี้แหละฟรีไหมนี่โชว์ไปครับของเรา อย่าไปกักอย่าไปกัก ของเรามี นี่เซลเฮ้ย เซลฟี่ไปเลย แน่ถึงกับหนีเฮ้ยคนนี้เขายังสู้กับเราอยู่อ่ะ ทำไงดีทุกคน ไปครับ เขาไม่รัก F 350แต่คนนั้นเขาไปแล้วไอพี่คนนั้นเขาไม่อยู่แล้ว เฮ้ย เรียกพวกมาปะเนี่ย อันไหนมีการย่อให้ผม <laughs> เอาพวกกัน พวกเดียวกัน มาด้วยกันเหรอ มาด้วยกันเหรอเขาอาจจะมาด้วยกันก็ได้นะสองคนนี้แบบเฮ้ยคนนี้มีปักธงเอ้ยนี่ไงมาด้วยกัน ถ่ายรูปปักธงให้ดูหน่อยเอ๊ะถึงกับขอผมถ่าย แต่คนนั้นว่าผม สายฟรี กำลังจะโชว์ของเลย กำลังกดไปทีละท่าเลยเป็นไง ถึงกับออกหนี โธ่นึกว่าจะแน่ พี่เขาได้ออกหนีผมไปแล้วอีกคนนึง เขาไม่น่าจะกลับมาแล้วเหลือสองคนนี้โอเคครับเดี๋ยวผมไปห้องต่อไปดีกว่า
Okay.
มาครับทุกคน เฮ้ยมาแล้วนี่ไงเหยื่อ คนนี้แหละเหยื่อผม เขาเป็นผู้ชาย เขามากับรอยยิ้มที่แสนสดใส เดี๋ยวรู้จักหนูยิ้มที่ริมบึงเฮ้ยเขาไหว้ผมด้วย เขาไหว้ผมด้วยวะ เขาอาจจะรู้จักหนูยิ้มก็ได้นะ ทำไปเล่นไปเฮ้ย ตรงนี้ผู้ชายเยอะตรงนี้ผู้ชายเยอะ ฮันแน่ทำไมพี่ เหมือนแบบคนในเซิร์ฟที่แบบจะใส่แต่ไอ้กรอบโปรไฟล์ที่มันเรืองแสงแบบเนี้ยอีกอันหนึ่งอ่ะ เฮ้ยอันไหนน่ะ อันนี้เห็นไหม เฮ้ยเขาฟันอะไรผมเนี่ยอยากมีประเด็นว่างั้นเถอะ ทรงผมอะไรวะเนี่ย ใครเต้นเนี่ยผมอยากเต้นตามเลยเนี่ย ฮะ อะไรนะ ปักธงปักธง <laughs> เข้าร่วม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  เน้นเข้าร่วมครับ เฮ้ยไปเต้นไปเต้นด้วยเขาก่อน เข้าร่วมครับ4 คนเป็นไง ใครคนนำวะเนี่ย แล้วเขาฟันอะไรเนี่ยคนนี้ อ๋อเขาจะเข้าร่วมด้วยไงเป็นไงรวมตัวแล้วครับตอนนี้ เริ่มรวมตัวแล้วมาละมาอีกคนละเอาละเอาละ เรียบร้อย มาหลายๆคน กี่คน 3 6 7 8 9 9 คนมาเต็ม มาต่อแถวมาต่อแถวหน่อยเร็วมาต่อแถวหน่อยเร็ว เฮ้ยมาต่อกันเยอะละเร็วข้างหน้า2 คนใครมันเป็น ผู้นำวะ ยาวไปยาวไปเอา เจ็บ มาข้างหน้า GM โปโกะใครมาเนี่ยชื่อ GM โปโกะเดี๋ยว มาจากไหนวะเนี่ย GM ดมโมกับ GM โปโกะแค่ดมโมพี่ปิมนี่แบบปั่นแล้วนะอันนี้ GM แค่ปักธงว่ะเฮ้ยก็แค่ปักธง เอา เฮ้ย มีประเด็นกับชาวแก๊งหล่อเท่เฉยเลยเป็นไง เว้ย มีประเด็นกับชาวแก๊งหล่อเท่เฉยเลย สงสัยอยากโดนผมเซลฟี่นี่เซลฟี่ไปโชว์ไปหนึ่งทีครับ ก็ได้แค่ปักธง คนนี้ ไปเซลฟี่ไปเขาอาจจะยังไม่เห็น นี่ไปถ่ายใกล้ๆเลย นี่เป็นไงโชว์ถ้วยแชมป์ไปหนึ่งที คนในแชมป์คนในแชมป์ แต่ผม ได้มาฟรี <laughs> ผมได้มาฟรีครับโชว์เขาไปหนึ่งที ควักออกมาเจอเมื่อกี้ ธงหายเอาธงหายแล้ว ปักใหม่ก่อน คนโอ้โหตึงนะเนี่ยทำไปเล่นไปมีแต่คนตึงๆนะเนี่ย เป็นไงชาวแก๊งหล่อเท่ทะเลาะกันเอง <laughs> เอาคนนี้เซลฟี่เฉยเลยหัวแคนเนี่ยพี่เขาอาจจะเป็นหัวแคนก็ได้นะผมว่าพี่เขาหัวแคนแล้วนะขอโทษด้วยโอเคห้องนี้ก็ทีแรกก็รวมตัวหล่อเท่อยู่เอาไปเอามาก็จะทะเลาะกันเองเฉยเลยเป็นไงจากผู้นำแถวที่หนึ่งผู้นำแถวที่สอง <laughs> ทะเลาะกัน ผู้นำแถวที่สามที่สามแถวเมื่อกี้ผมขึ้นมาข้างหน้าแล้วก็มีคนขึ้นมากับผม <laughs> อยากเป็นใหญ่ใจต้องนิ่งครับทุกคน
ใช่ใช่
โอเคครับเดี๋ยวเราไปห้องต่อไปดีกว่าห้องนี้เดี๋ยวผมรอพี่เขาถ่ายรูปไงผมก็เลยแบบ คุยไปเรื่อยๆปะ สองคนเข้ามาแล้วครับ5 คน แต่คนนี้แต่งตัวตึง EP 1เฮ้ย เหมือนผมเคยเจอนะคนนี้จากแบบห้องหลายๆห้องก่อน ผมก็ทำมาหลายห้องแล้ว หรือเปล่าอาจจะใช่ ชูถ้วยแชมป์ไปก่อนครับคนไทยแชมป์ ชูไปก่อน ของดีมีต้องใช้ ผมว่าน่าจะใช่แหละ ใช่ไหม เดี๋ยว <laughs> หัวเราะหัวเราะแหม แม่นางเขาแปลว่าเขาบ่อยนะเนี่ยอาจจะเหงาก็ได้อาจจะยังไม่มีแฟนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย หวานใจยัง อ๋อเอออ๋อได้เลยแซ่บสุดในเอ็นทีขนมไทย อย่างเงี้ย <laughs> ดูยิ้มดูยิ้มหนู ก็ มากมาก เหมือนกันแต่ผมไม่ได้ปักธงเลยนะผมเจอเขา3รอบนี้อันนี้รอบที่3ดิ <laughs> อันนี้ เดี๋ยวผม เฮ้ยเขามีผมกำลังจะ มุดไปปักธงเลย
Nope.
เดินไปเดินไปนี่ มาแล้วครับ ไปครับ มาเซลฟี่กับพี่เขาหน่อยละกัน นี่เอเคมังกรไปหนึ่งที ชูถ้วยชูถ้วย โชว์ของดี เฮ้ยโคตรตึงเป็นไงพี่เขาก็มีเฮ้ย เดี๋ยวผมโชว์ MP ไปก่อนเลยครับทุกคน เฮ้ยพี่เขาก็มี
Wow.
โชว์สกาไปก่อน เซลฟี่ไปก่อน คนรวย คนรวย เลย เหงาเหงาอยาก โดนเหลา <laughs> หัวเราะเฉยเลย อะไรนะครับเนี่ย ห้าว <laughs> เฮ้ยผมลงบอร์ดก่อน หนู ไปแล้วนะ โอเคไปห้องต่อไป ฮัลโหลมีแต่ผมคนเดียว มาเลย <laughs> มาแล้วครับเหยื่อของเรา เหยื่อรายนี้เขาใส่แว่นเก็บทรงได้ ใส่แว่นเก็บทรงได้เขาตึง เฮ้ย ให้หัวใจผมคืน <laughs> ผู้หญิงก็คนที่หันเลยอะ ให้ หนู เหรอ พันแห่ ไม่เบาอะเนี่ยคนนี้ ใช่โอ้ โห เขินนะเนี่ยนี่ ผัวใคร ผัวเขาเราเขินแบบนี้ก็ไม่เอามานี่มาเฮ้ย อาจจะเอาผมไปล่อก็ได้นะเนี่ย เฮ้ยเขาพาผมไปล่อแน่เลย อาจจะพาผมไปทำไม่ดีไม่ร้าย
Nope.
แต่ไม่เป็นไรครับผมยอม <laughs> เอ้ายังไงชื่ออะไรอ่ะ ยิ้ม <laughs> ยิ้ม ยิ้ม ดูยิ้ม <laughs> อายุเท่าไหร่อ๋อ18ละกัน18ฮึม เฮ้ยมีคนมาแอบดูมีคนมาแอบดู มีคนแอบดูนะ ไปแล้วเนี่ย โอ้ออกหนี ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว มีคนแอบดู โดนหลอก ไป ทำพี่ดี หัวเราะเจ๊ เบาๆจากโรงเรียนซีจี สองหัวเบาๆจากโรงเรียนซีเจ คามุยเชด <laughs> เขาหลอกผมไปทำไม่ดีไม่ร้ายอ่ะคนเนี้ยไปห้องต่อไปดีกว่า โอเคครับก็ประมาณนี้เลยแล้วกันสำหรับคลิปนี้ผมปลอมตัวเป็นสายฟรีทั้งตัวเลยนะแบบ ฟรีทั้งตัวแบบใหม่ๆล่าสุดเลยแบบรีบไปเก็บเหรียญเพื่อมาแลกเอ้ยเป็นโทเค็นดินี่เดี๋ยวผมให้ดูนี่ครับทางเข้ากิจกรรมก็กดมาทางด้านขวาบนกดมาที่แลกเปลี่ยนนะครับนี่ครับเป็นปลุกพลังของตัวแอนดูนะครับก็แลกรับเสื้อได้เลยแล้วก็นี่ไงชุดครบเซตแล้วก็มีของที่แบบใช้โทเค็นสีเหลืองนี่นะครับในการแลกผมก็ไปเก็บเอาใน map นั่นแหละโอเคคลิปนี้หวังว่าเพื่อนจะชอบกันนะครับสำหรับคลิปนี้ C4 ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วทุกคนอยากให้ผมทำอะไรคลิปหน้าก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง C4 เมืองไทยกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ C4 ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย จุ๊บ ท่าตีไก่ไม่ได้ใช้เลย